ในชีวิตจริง เนื่องจากเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบเท่ากับสกุลเงินของโลก จึงสามารถหมุนเวียนได้ทั่วโลกโดยไม่มีข้อจำกัด ซึ่งมีคนนับไม่ถ้วนที่อยากจะปลอมแปลงเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่เทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงที่ซับซ้อนในเงินดอลลาร์สหรัฐนั้น ต้องการวัตถุดิบที่ดีมาก คือเครื่องพิมพ์ต้นฉบับที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนทำขึ้นมาได้ ทำให้แก๊งสกุลเงินปลอมจำนวนมากไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มทำยังไง แต่กลับมีบุคคลเช่นนี้ คือเขาสามารถทำธนบัตรดอลลาร์ปลอมจำนวนมากออกมาได้ ซึ่งระดับการศึกษาของเขานั้นต่ำมาก เขาไม่ได้จบจากสาขาที่เกี่ยวข้อง และแม้แต่การศึกษาในระดับมัธยมศึกษาก็ยังเรียนไม่จบ แถมยังเป็นอันธพาลในสังคมอีกด้วย แต่เมื่อเขาตัดสินใจที่จะทำเงิน เขาก็คิดกระบวนการการผลิตเงินของดอลลาร์สหรัฐออกมาได้อย่างรวดเร็ว เขาได้สร้างสถิติขึ้นในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ด้วยการผลิตเงินปลอมออกมาได้เยอะมากที่สุด แต่ก็ถูกตำรวจจับกุมอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เป็นตำนานยิ่งกว่าคือ เขาไม่เพียงแต่สร้างเงินปลอม เจ็ดพัน ล้านบาทด้วยตัวเองเท่านั้น แต่ยังได้รับการพ้นผิด และกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีอำนาจมากที่สุดในด้านการต่อต้านการปลอมแปลงสกุลเงินปลอมอีกด้วย จากอันธพาลไปสู่บุคคลในตำนานที่รู้จักกันทั่วโลก สุดท้ายแล้วเขาทำได้อย่างไรกัน ผู้ที่ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ก็คือ ชายชาวแคนาดาที่มีฉายาว่าเทพเจ้าแห่งเงินปลอม แฟรงค์ บราซา สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ แฟรงค์ บราซา ซึ่งแตกต่างมาตั้งแต่ยังเด็ก เขาเกิดในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในเมืองเล็กๆของควิเบกทางตะวันออกของแคนาดา แม้ว่าควิเบกจะเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดา แต่ก็เป็นอาณานิคมพ้นทะเลของฝรั่งเศสมานานในประวัติศาสตร์ ดังนั้นผู้คนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่จึงสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้ ผู้อยู่อาศัยที่นี่ยังมีบุคลิกที่แตกต่างกันสองแบบ หนึ่งคือเจ้าเล่ห์และฉลาด และอีกแบบหนึ่งก็คือคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพ เป็นที่ชัดเจนว่าบราซาเป็นคนที่เจ้าเล่ห์และฉลาดอย่างสมบูรณ์ เขาซนมาตั้งแต่ยังเด็ก และเขาก็เป็นความกังวลของพ่อแม่มาโดยตลอด ในขณะที่เพื่อนของเขายังคงเล่นอยู่กับหุ่นยนต์แปลงร่าง เขาก็เริ่มเล่นมอเตอร์ไซค์ของพ่อของเขาแล้ว เด็กแบบนี้ แม้ว่าจะมีชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย แต่ก็มีข้อได้เปรียบที่คนอื่นไม่มี ความสามารถในการลงมือปฏิบัติของเขานั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษ มีทักษะว่องไว มีสมองที่ฉลาดและยืดหยุ่น แต่น่าเสียดายที่ข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของบราซาไม่ได้ใช้ในสถานที่ที่เหมาะสม และบราซาก็ได้เริ่มอาชญากรรมครั้งแรกของเขา ขึ้นในปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ ในปีนั้น บราซ่าอายุได้ สิบสี่ ปี เขาต้องการขอเงินจากพ่อแม่เพื่อซื้อแจ็คเก็ตหนังตัวใหม่ แต่พ่อแม่ก็ปฏิเสธเขา เขาก็ตัดสินใจเสี่ยง เขาวิ่งเข้าไปในร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองและหยิบเอานาฬิกาไปขายที่โรงเรียน สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ นาฬิกาเรือนนี้ขายได้เงินจำนวนมาก เขาทำเงินได้มากหลายพันบาท วัยรุ่นอายุ สิบสี่ ปี จู่ๆก็ได้รับเงินก้อนโต จึงรู้สึกตื่นเต้นมาก ตั้งแต่นั้นมาบราซ่าจึงเริ่มเดินในเส้นทางของการทำผิดกฎหมายและการก่ออาชญากรรมอย่างสมบูรณ์ ครูที่โรงเรียนและผู้ปกครองที่บ้านก็สั่งสอนเขาหลายครั้ง แต่ก็ไร้ประโยชน์ ในปีต่อมา เมื่ออายุได้ สิบห้า ปีบราซ่าก็ถูกไล่ออกจากโรงเรียนมัธยม โดยที่ยังเรียนไม่จบมัธยมปลายเลยด้วยซ้ำ และเพื่อให้เขามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ และได้เรียนรู้ทักษะ พ่อแม่ของเขาจึงส่งเขาไปเป็นเด็กฝึกงานที่ร้านซ่อมรถในเมือง แต่บราซ่าที่เป็นเด็กฝึกงานก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยขี้ขโมยได้ เขาพบว่าชิ้นส่วนรถยนต์ในร้านซ่อมนั้นมีค่ามาก ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนความสนใจจากสินค้าในร้านค้ามาเป็นชิ้นส่วนของรถยนต์แทน และด้วยความคุ้นเคยกับรถยนต์ เขาจึงเริ่มขโมยชิ้นส่วนรถยนต์ไปขาย และหลังจากนั้น เขาก็พบว่าชิ้นส่วนอะไหล่ไม่ได้ผลกำไรมากนัก เขาจึงขโมยรถทั้งคันไปขายแทน ไม่รู้ว่าบราซ่าเจ้าเล่ห์เกินไป หรือว่าตำรวจแคนาดาไร้ความสามารถเกินไปกันแน่ เพราะตลอดวัยหนุ่มของบราซ่ามักจะซ่อมรถเป็นอาชีพผิวเผิน และขโมยรถยนต์มาขายต่อเป็นธุรกิจหลักของเขา แต่เขาไม่เคยถูกจับเลย ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บราซ่าได้ขโมยรถไปถึง ห้าถึงหกร้อย คัน และตำรวจก็เคยตรวจค้นเขาแล้ว แต่ก็ไม่พบหลักฐานใดๆ โดยเหตุนี้ บราซ่าจึงได้สะสมทรัพย์สมบัติเอาไว้มากมาย ในเวลานี้เขามีอายุ สามสิบ กว่าปีแล้ว และเมื่ออายุของเขาค่อยๆเยอะขึ้น ก็ทำให้เขาเบื่อหน่ายกับความเสี่ยงของการโจรกรรม นอกจากนี้บราซ่ายังถูกตำรวจสอบสวนถึงหลายครั้ง ซึ่งทำให้เขาเริ่มคิดที่จะวางมือ เขาเอาเงินออมทั้งหมดของเขาออกมา และเปิดโรงงานที่เชี่ยวชาญด้านชิ้นส่วนรถยนต์ ในเวลานี้บราซ่าก็ได้เริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เขาทำงานของตัวเองอย่างหนัก ควบคู่ไปกับฝีมือที่ยอดเยี่ยมและสมองอันชาญฉลาดของเขา ธุรกิจนี้ได้เจริญรุ่งเรืองมาก และทำเงินได้อีกมากมาย ในขณะที่อาชีพการงานขยายตัวออกไปอย่างต่อเนื่อง ภาระงานและความกดดันในการทำงานของบราซ่าก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในทุกวัน เขาเคยทำงานเต็มๆทั้งวัน ทำงานสองหรือสามวันติดต่อกันและได้พักผ่อนเพียงแค่หนึ่งวัน ความกดดันอย่างมากจากการทำงานเช่นนี้ ทำให้ร่างกายของเขามีปัญหาอย่างรวดเร็ว มีวันหนึ่ง ในขณะที่ทำงานอยู่ บราซ่าก็หมดสติไปอย่างกระทันหัน และต่อมาก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเครียดเฉียบพลัน และต้องใช้ยาทุกวันเพื่อบรรเทาอาการ และแทบจะนอนไม่หลับเลย บราซ่าซึ่งเดิมทีเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นในการทำงาน ได้เปลี่ยนไปมากหลังจากล้มป่วย ดังนั้นเขาจึงขายโรงงานไปด้วยความโกรธ และนำเงินไปซื้อของที่ต้องการและเริ่มเดินทางไปทั่วโลกพร้อมกับภรรยา และในระหว่างการเดินทาง ทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจ และสภาพร่างกายของบราซาก็ดีขึ้นอย่างสมบูรณ์ และน่าเสียดายที่บราซาที่เดินทางไปทั่วโลกมานานกว่าหนึ่งปีได้ใช้เงินทั้งหมดของเขาไปจนหมด และอาจเป็นเพราะแคนาดาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และมีสวัสดิการที่ดีมาก หรืออาจจะเป็นเพราะบราซาไม่มีแนวคิดในเรื่องการจัดการทางการเงิน ยังไงก็ตาม บราซาก็ได้ใช้เงินไปจนหมดก็ต้องกลับมาทำงานอีกครั้ง แต่เมื่อเขากลับไปบ้านเกิด เขาก็เหนื่อยกับการทำงานหนักเพื่อหารายได้เหมือนเมื่อก่อน และเขาก็มีความคิดที่จะสามารถทำเงินได้โดยไม่ต้องทำงานอยู่เสมอ ดังนั้นเขาจึงเสี่ยงอีกครั้ง และเริ่มขายยาต่อ ถึงแม้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลแคนาดาได้กำหนดในกฎหมายว่ายาสามารถเปิดเผยได้ในแคนาดา แต่สิบกว่าปีก่อน รัฐบาลแคนาดายังไม่ได้เปิดกว้าง ดังนั้นการขายยาของบราซาจึงเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ในปี สองพันหก ในเวลานี้บราซาไม่มีโชคในด้านการขโมยรถ และไม่นานหลังจากที่เขาย้ายที่ขายยา เขาก็ถูกตำรวจแคนาดาจับ พร้อมกับสิ่งของที่ถูกขโมยมา แต่เขาถูกตัดสินจำคุกเพียงสามเดือนเท่านั้น และเขายังสามารถรับโทษที่บ้านได้ ตราบใดที่เขาอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสามเดือน และไม่ออกไปไหนไกล บราซาที่ได้รับโทษจำคุกสามเดือนอยู่ที่บ้านใช้เวลาทั้งวันของเขาโดยการไม่ทำอะไรเลย และเนื่องจากเขาขาดรายได้ ชีวิตของเขาจึงยากจนข้นแค้นมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เกิดแรงบันดาลใจที่ระเบิดออกมาจากสมองอันชาญฉลาดของเขาอย่างกระทันหัน ผสมกับความสงสัย ดูเหมือนว่าเขาจะถามตัวเองว่า ไม่ว่าจะเป็นการขโมยรถหรือเปิดโรงงาน หรือจะต้องทำงานบางอย่างในอนาคต จุดประสงค์พื้นฐานก็เพื่อหาเงิน แล้วทำไมไม่ทำเงินออกมาล่ะ ณ วินาทีนั้น ดูเหมือนว่าบราซาจะเชื่อในความคิดอัจฉริยะของตัวเอง ว่าตัวเองสามารถพิมพ์เงินออกมาใช้จ่ายเองได้ บราซาจึงตัดสินใจว่างานต่อไปของเขาคือ การพิมพ์เงินปลอม บราซาที่ตัดสินใจจะหาเงินด้วยวิธีการพิมพ์เงินปลอม แต่คำถามก็เกิดขึ้น คือเขาจะทำเงินปลอมได้อย่างไร อย่างที่เราทราบกันดีว่า การทำเงินปลอมออกมานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สำหรับบุคคลทั่วไปแล้ว มันเป็นไม่ได้เลยที่จะทำเงินปลอมออกมาได้ แต่บราซาเป็นคนที่มุ่งมั่นและยืนหยัด ในฐานะชาวควิเบกของประเทศแคนาดา เขาจึงรู้ดีที่สุดเกี่ยวกับสกุลเงินของดอลลาร์แคนาดาและฟรังก์ แต่คนฉลาดอย่างเขาก็รู้ดีว่าไม่สามารถพิมพ์สกุลเงินของประเทศตัวเองได้ เพราะมิฉะนั้นเขาจะถูกจับได้ง่ายมาก เขาจึงเลือกสกุลเงินที่หมุนเวียนมากที่สุดในโลก นั่นก็คือสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแทนของอำนาจทางการเงินของสหรัฐ บราซาได้ตัดสินใจที่จะรอจนกว่าจะพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมา แล้วจะพาภรรยาของเขาไปเที่ยวทั่วโลก เอาเงินเหล่านี้ออกไปใช้จ่าย และเพื่อปกปิดไม่ให้ถูกคนพบได้ง่าย และเขาก็ตัดสินใจทำเงินเจ็ดสิบบาท ซึ่งเงินจำนวนนั้นไม่มากนัก ทั้งซ่อนเร้นและปลอดภัยที่สุด ปัญหาความคิดได้รับการแก้ไขแล้ว ต่อไป ส่วนที่ยากที่สุดก็คือวิธีการทำเงินปลอม เมื่อมองไปยังทั่วโลก จะไม่มีตำราหรือวารสารระดับมืออาชีพ ที่สอนผู้คนถึงวิธีการทำเงินปลอม แต่บราซาผู้ฉลาดพบว่า เว็บไซต์ทางการของธนาคารกลางสหรัฐได้เปิดให้ผู้คนทั่วโลกเข้าชม ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยอดนิยมเกี่ยวกับการระบุสกุลเงินจริงและสกุลเงินปลอม ซึ่งได้ระบุอย่างชัดเจนว่าเทคโนโลยีการต่อต้านการปลอมแปลงในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นอย่างไร เมื่อบราซาใส่ใจเรียนรู้ในสิ่งนี้ เขาก็มีความรู้ความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับปัญหาทางเทคนิคที่เขาจะต้องเอาชนะ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังใช้เส้นสายของเขาค้นหาอาจารย์ที่มีความรู้ และตราบใดที่คุณจ่ายเงินให้ พวกเขาก็ยินดีที่จะบอกคุณถึงเทคโนโลยีการต่อต้านการปลอมแปลงที่เกี่ยวข้องกับเงินดอลลาร์ ซึ่งไม่มีอยู่ในความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยอดนิยม และตอนนี้ ปัญหาที่เขาต้องแก้ไขนั้นได้ปรากฏขึ้นชัดเจนต่อหน้าต่อตาของเขา เป็นกระบวนการเดียวกับกลุ่มวายร้ายทำเงินปลอมในภาพยนตร์ ในตอนนี้บราซ่าต้องการสิ่งสำคัญหลายอย่าง กระดาษ หมึก และการพิมพ์ สามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดและหามาได้ยากที่สุด นอกจากนี้แล้ว ก็ยังมีเทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงอีกหลายสิบรายการ เช่น หมายเลขธนบัตร ลายน้ำที่ซ่อนอยู่และอื่นๆเป็นต้น ในบรรดาสิ่งเหล่านี้ วิธีที่ง่ายที่สุดในการลงมือทำคือหมึก แต่มีผู้ผลิตน้อยมาก แต่บราซ่าก็ขายบ้านของเขาโดยตรง และใช้เงินเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และสามารถแก้ปัญหาหมึก และปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องได้อย่างราบรื่น จากนั้นปัญหาที่สองก็มาถึง คือจะพิมพ์เงินยังไง แม่พิมพ์สำหรับการพิมพ์ดอลลาร์คือแผ่นพิมพ์กลาวัว และเงินดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมาด้วยเครื่องพิมพ์นี้จะให้ความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์ คนที่สัมผัสเงินบ่อยๆ จะมีความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นเม็ดๆละเอียดเมื่อสัมผัสมัน และความรู้สึกนี้ไม่สามารถคัดลอกได้โดยเครื่องพิมพ์อื่นๆได้ แต่แม่พิมพ์อย่างแผ่นพิมพ์กลาวัวนี้ถูกควบคุมโดยรัฐบาลอย่างเคร่งครัด ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่บุคคลเอกชนจะสามารถซื้อมันได้ ในภาพยนตร์ แก๊งคนร้ายปล้นแม่พิมพ์ข้ามพรมแดนโดยเฉพาะ แต่ในชีวิตจริงไม่มีใครสามารถปล้นแม่พิมพ์มาได้ ด้วยเหตุนี้ บราซ่าจึงครุ่นคิดเรื่องนี้มาเป็นเวลานาน และเขาก็เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องพิมพ์ด้วยตัวเอง และทำเครื่องพิมพ์อยู่บ่อยๆ แต่ไม่มีสิ่งใดที่สามารถพิมพ์ออกมาได้ตามความต้องการของเขา แต่ในการตอบสนองต่อคำพูดของไอน์สไตน์ ความสำเร็จมักจะมาจากความพยายาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับแรงบันดาลใจอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และความโชคดีของบราซ่าก็มาถึง ซึ่งไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ โดยบราซ่าพลิกดูหนังสือที่เพื่อนของเขาพกมาด้วย ในขณะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่กับเพื่อน เขาแปลกใจที่พบว่าความรู้สึกถึงเม็ดเล็กๆนี้คล้ายกับ เจ็ดสิบ บาทมาก เขาถามตัวเองว่าเครื่องพิมพ์ออฟเซ็ตมีสัมผัสแบบนี้ได้อย่างไร ใครจะรู้ว่าเพื่อนก็เข้าใจสิ่งนี้เช่นกัน หลังจากฟังจบเขาก็บอกโดยตรงว่า นี่ทำได้ไม่ยากเลย เพียงแค่ปรับอัตราส่วนของหมึก ทันใดนั้นบราซาก็นึกขึ้นมาได้ แล้วรีบกลับไปที่โกดัง และเริ่มทดลองพิมพ์หมึกตัวแปรออปติกในสัดส่วนต่างๆ จนในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะความยากลำบากในการพิมพ์ได้ และตอนนี้บราซาก็เหลือแค่อุปสรรคสุดท้าย แต่อุปสรรคนี้ยังเป็นอุปสรรคที่ยากที่สุดอีกด้วย ซึ่งก็คือกระดาษ ซึ่งมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นอยู่บนกระดาษ กระดาษชนิดนี้เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปว่าเป็นกระดาษธนบัตร มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่ากระดาษไร้กรด มันทำมาจากเส้นใยพืชหลังจากผ่านกรรมวิธีทางเคมีที่ซับซ้อน มีความแข็งแรงสูง ทนต่อการพับ และกันน้ำ ไม่เพียงแค่นั้น แต่ยังสามารถทดสอบกระดาษได้อย่างง่ายดายด้วยปากกาทดสอบค่า พี เอช ในการทดสอบค่า พี เอช สีปากกาจะปรากฏเป็นสีน้ำเงินหรือม่วงบนกระดาษที่เป็นกรด และบนกระดาษธนบัตรก็จะกลายเป็นสีเหลือง ซึ่งกระดาษมีความพิเศษมาก จนไม่สามารถแทนที่ด้วยกระบวนการอื่นๆได้ และมีเพียงกระดาษประเภทนี้เท่านั้นที่จะสามารถนำมาทำเป็นเงินดอลลาร์ได้ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว องค์กรผลิตกระดาษแบบนี้จะถูกควบคุมโดยรัฐบาล และโดยทั่วไปจะไม่ขายกระดาษนี้ให้กับบุคคลทั่วไป ปลาซ่าได้ถามผู้ผลิตเกือบทุกรายทั่วโลกที่สามารถผลิตกระดาษแบบนี้ได้ คำตอบเกือบจะเหมือนกันหมดคือ โปรดแสดงเอกสารที่เกี่ยวข้อง ปลาซ่ายุ่งอยู่กับเรื่องนี้มานานกว่าครึ่งปี และก็ยังไม่พบสถานที่ซื้อกระดาษ เขาเริ่มท้อแท้เล็กน้อย แต่วันหนึ่ง เมื่อเขาซื้อพันธบัตรรัฐบาลอยู่ จู่ๆเขาก็มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม คนเหล่านั้นไม่เต็มใจที่จะขายสิ่งเหล่านี้ให้เขา เพราะกลัวว่าเขาไม่มีคุณสมบัติ และทุกคนก็รู้ว่าจะต้องมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายและทางอาญาในการทำและพิมพ์สกุลเงินปลอม แต่ถ้าเขามีคุณสมบัติที่เกี่ยวข้อง และสามารถพิสูจน์การใช้กระดาษเหล่านี้ได้ ก็จะไม่มีปัญหาเลย หลังจากบราซ่าคิดออกแล้ว เขาก็จ่ายเงินให้กับใครคนหนึ่งเพื่อจดทะเบียนบริษัทเชลทันที จากนั้นก็ได้มีการปลอมแปลงคุณสมบัติทางการเงินที่เกี่ยวข้องของบริษัท เพื่อให้บริษัทนี้สามารถออกพันธบัตรทางการเงินได้ในข้อมูล และภายใน สองถึงสาม เดือนต่อมา บราซ่าก็ได้รับกระดาษไร้กรดสมปรารถนา ในปี สองพันสิบ บราซ่าได้ใช้เวลามากกว่า สาม ปี หลังจากเอาชนะปัญหาทางเทคนิคทั้งหมดในการทำธนบัตรปลอมได้ ในที่สุดเขาก็สามารถเริ่มพิมพ์ใบ เจ็ดสิบ บาทได้ และในขณะที่บราซ่าเริ่มพิมพ์ธนบัตรดอลลาร์สหรัฐ เขาก็เริ่มมองหาช่องทางในการขายเงินปลอมอีกด้วย ประมาณ ห้า เดือนต่อมา บราซ่าก็พิมพ์ธนบัตรปลอมออกมามูลค่า เจ็ดพัน ล้านบาท เงิน เจ็ดพัน ล้านบาทบรรจุอยู่เต็มโกดังทั้งหมดที่บราซ่าเช่า เขาจึงได้กลายเป็นผู้ปลอมแปลงธนบัตรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยเงินจำนวน เจ็ดพัน ล้านบาทนี้ หลังจากที่บราซาผลิตเงินปลอมออกมา เขาก็เริ่มขายให้กับฝั่งสหรัฐอเมริกา โดยเขาได้พูดกับ downline ว่า ผมต้องการเงินจริงเพียง หนึ่งพัน บาท และผมจะให้ค่าคอมมิชชั่นกับคุณเป็นเงินจริง สามพัน บาท นี่เป็นการค้าที่มีกำไรมากจริงๆ บราซาได้คำนวณต้นทุนการผลิต และเขาก็ขายเงินปลอมไปประมาณหนึ่งในสามของเงินจำนวนทั้งหมด และก็ยังทำเงินได้มากมาย ในไม่ช้า บราซาก็เริ่มขายเงินดอลลาร์ของตัวเองไปทั่วสหรัฐอเมริกา และลูกค้าที่ได้รับเงินดอลลาร์ใหม่เอี่ยมเหล่านี้ พวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเงินในมือของเขาเป็นของปลอม โบรกเกอร์หลายรายได้เรียกสกุลเงินของบราซาว่าซูเปอร์ดอลลาร์ และด้วยเหตุนี้ บราซาก็สบายใจมาได้เป็นเวลาสองปี แต่ถ้าทำสิ่งเลวร้ายมากเกินไป ก็จะถูกค้นพบในที่สุด ในปี สองพันสิบสอง บราซาก็ถูกตำรวจแคนาดาจับกุม ในเวลาเดียวกันนั้น ตำรวจยังพบเงินจำนวน เก้าสิบ ล้านบาทในบ้านของเขา เจ้าหน้าที่หัวเราะและข่มขู่บราซาว่า คุณรอการถูกคุมขังตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณได้เลย เมื่อบราซาถูกจับกุม สื่อข่าวก็รีบติดตามเรื่องนี้โดยทันที พวกเขาเกณฑ์ผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้มาวิจัย และหลังจากการวิจัยบางอย่าง พวกเขาก็พบเพียงความแตกต่างเล็กน้อยระหว่างสกุลเงินของบราซากับสกุลเงินดอลลาร์ดั้งเดิม ผู้เชี่ยวชาญได้พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า แม้ว่าจะเป็นฉัน แต่หากมองด้วยตาเปล่าก็ไม่สามารถแยกแยะระหว่างของจริงกับของปลอมได้อย่างแน่นอน ฉายาเทพเจ้าแห่งเงินปลอมของบราซาได้รับการแต่งตั้งโดยสื่อบางแห่งในเวลานั้น บราซาคิดว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตในคุกไปตลอดชีวิต แต่โชคดีที่เขามีเงิน เขาได้จ้างทนายความไปด้วยเงินจำนวนมาก ซึ่งในที่สุดก็ขอให้อัยการผ่อนผัน โดยจะมอบเงินปลอมและอุปกรณ์การพิมพ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ และยังเกิดฉากมหัศจรรย์ขึ้น อัยการแคนาดายอมรับเงื่อนไขของบราซา ในท้ายที่สุด บราซาก็กลายเป็นคนรวยด้วยการขายเงินปลอม และก็ถูกขังไว้เพียง สี่สิบห้า วันเท่านั้น ไม่เพียงแค่นั้น บราซายังได้รับการว่าจ้างจากรัฐบาลแคนาดา ให้เป็นข้าราชการที่เชี่ยวชาญในด้านการต่อต้านการปลอมแปลงสกุลเงินอย่างเป็นทางการ ซึ่งในอุตสาหกรรมการพิมพ์ที่ต้องใช้ความชำนาญทางเทคนิคและความเป็นมืออาชีพที่สูงมาก แต่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นอย่างบราซาสามารถพิมพ์เงินปลอมจำนวน เจ็ดพัน ล้านบาทได้เสมือนของจริง สิ่งนี้ได้บอกกับผู้คนว่า ตราบใดที่พวกเขาเต็มใจที่จะศึกษาอะไรก็ตาม และตราบใดที่พวกเขากล้าคิดกล้าทำ และกล้าที่จะท้าทาย ก็จะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หลักฐานคือ ต้องเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายและเป็นไปตามข้อกำหนด และแม้ว่าบราซาจะฉลาดมาก แต่ก็ต้องใช้ปัญญาในทางที่ถูกต้อง จึงจะบรรลุและปกป้องตัวเองได้ หากใช้ในเส้นทางที่ฝ่าฝืนกฎหมายและก่ออาชญากรรม ก็ย่อมจบลงเอยด้วยการทำร้ายผู้อื่นและตัวเองในที่สุด สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ